ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto World Review วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกับหนึ่งในรถยนต์ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดของปี Honda City สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ประสิทธิภาพที่อัปเกรดและฟีเจอร์มากมายที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นในกลุ่มรถซีดานที่มีการแข่งขันสูง ดังนั้นเรามาดูกันอย่างละเอียดว่ารถคันนี้มีอะไรให้บ้างตั้งแต่ภายนอกประสิทธิภาพภายในและราคากันครับ เริ่มจากภายนอก Honda City สองพันยี่สิบหก ได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและสปอร์ตให้ความรู้สึกบนถนนทั้งหรูหราและมีพลังด้านหน้าของรถเด่นด้วยกระจังหน้าที่มีโครเมียมขัดเงาพร้อมไฟหน้าเลดขนาดบางที่ไม่เพียงแต่ดูพรีเมียมแต่ยังให้แสงสว่างที่ยอดเยี่ยมกันอีกด้วยกันชนหน้ามีดีไซน์ที่ดุดันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้ามาพร้อมช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมลุคสปอร์ต มาดูด้านข้างกันบ้าง Honda City สองพันยี่สิบหก มีเส้นสายที่ลื่นไหลจากซุ้มล้อหน้าไปจนถึงท้ายรถเส้นหลังคาลาดลงอย่างนุ่มนวลทำให้ดูคล้ายรถคูเป้แต่ยังคงรูปร่างซีดานที่ใช้งานได้จริงล้ออัลลอยถูกอัปเกรดทั้งขนาดและดีไซน์ทำให้รถดูมั่นคงมากขึ้นด้านท้ายก็มีการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อด้วยแถบโครเมียมให้ความหรูหราโดยรวม Honda สามารถสร้างรถที่รู้สึกพรีเมียมและมีความสดใสเหมาะทั้งกับผู้ซื้อรุ่นใหม่และผู้ที่มองหารถซีดานหรูสำหรับขับใช้งานประจำวัน ภายใต้ฝากระโปรง Honda City สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์หลายตัวเลือกตามแต่ละตลาดรุ่นที่พบมากที่สุดใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ Naturally Aspirated ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรพร้อมเกียร์ ซี วี ที อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับคนที่มองหาความประหยัดน้ำมันและการขับขี่ในเมืองที่นุ่มนวลเกียร์ ซี วี ที ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้การเร่งความเร็วที่เรียบเนียนโดยไม่สะดุดเหมือนเกียร์อัตโนมัติแบบเดิม ด้านประสิทธิภาพ Honda City ยังคงเป็นซีดานที่ขับสบายและเชื่อถือได้เครื่องยนต์ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับในเมืองและทางไกลพวงมาลัยมีความแม่นยำและตอบสนองดีทำให้การเลี้ยวในพื้นที่แคบง่ายขึ้นระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมซับแรงสะเทือนได้ดีโดยไม่ทำให้การขับรู้สึกอ่อนหรือหลวมสำหรับการขับทางไกล City มีความมั่นคงลดอาการโยนตัวของตัวถังได้ดีและห้องโดยสารกันเสียงรบกวนจากถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพความประหยัดน้ำมันเป็นจุดแข็งของ City อยู่แล้วและรุ่น สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาคุณสมบัตินี้ไว้ทำให้เหมาะกับการใช้งานประจำวันและคุ้มค่าต่อค่าใช้จ่าย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Honda City สองพันยี่สิบหก เป็นจุดที่รถคันนี้โดดเด่นอย่างแท้จริง Honda ได้อัปเกรดวัสดุภายในห้องโดยสารอย่างมากทำให้รถมีความพรีเมียมมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าพื้นผิวสัมผัสนุ่มพลาสติกคุณภาพและงานตกแต่งที่ละเอียดอ่อนทำให้ห้องโดยสารดูน่าใช้งานในขณะที่การจัดวางโดยรวมก็ใช้งานได้จริงและเน้นผู้ขับขี่แผงหน้าปัดเรียบง่ายไม่รกตามาพร้อมกับระบบ Infotainment แบบลอยตัวที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และการเชื่อมต่อบลูทูธ เบาะนั่งมีความสะดวกสบายทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังเบาะหน้ามีความโอบรับและสามารถปรับได้หลายรูปแบบส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารที่สูง สิ่งนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ซิตี้ได้รับความนิยมในกลุ่มครอบครัวฮอนด้ายังใส่ใจรายละเอียดเล็กๆอย่างช่องแอร์ด้านหลัง พอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จและพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางสำหรับทริปสุดสัปดาห์ได้ง่ายพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดรวมถึงช่องประตูที่วางแก้วและคอนโซลกลางที หนะเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน Honda City สองพันยี่สิบหก มา พร้อมชุดฟีเจอร์ความปลอดภัยเชิงรุกและเชิงรับที่ครบครันมีถุงลมนิรภัยหลายจุด ระบบ เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพและ Honda Sensing ในรุ่นสูงสุดช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจฟีเจอร์อย่าง Lane Keeping Adaptive Cruise Control และ Collision Mitigation ทำให้รถซีดานคันนี้ทันสมัยและแข่งขันได้ในกลุ่มรถซีดาน สุดท้ายมาพูดถึงราคากันบ้าง Honda City สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่มรถซีดานรุ่นพื้นฐานให้ความคุ้มค่าในราคาที่สมเหตุสมผลส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมฟีเจอร์พรีเมียมแทบทุกอย่างที่คุณต้องการ โดยไม่ทำให้ราคาขยับไปในระดับรถหรูแม้ราคาจริงจะแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาค แต่รุ่นพื้นฐานคาดว่าจะเริ่มต้นในระดับราคากลางของรถซีดานทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับผู้ซื้อครั้งแรกและผู้ที่ต้องการอัปเกรดจากรุ่นเก่า สรุปแล้ว Honda City สองพันยี่สิบหก เป็นแพ็กเกจที่ลงตัวระหว่างสไตล์ความสะดวกสบายประสิทธิภาพและการใช้งานจริงดีไซน์ภายนอกใหม่ทำให้ดูทันสมัยและสปอร์ต ส่วนภายในที่อัปเกรดแล้วทำให้ขับขี่ในชีวิตประจำวันรู้สึกพรีเมียมประสิทธิภาพยังคงประหยัดและเชื่อถือได้เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและทางไกลฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครันและราคาก็แข่งขันได้ทำให้ Honda City เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในกลุ่มรถซีดาน หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่รวมความหรูหราความสะดวกสบายและความประหยัด Honda City สองพันยี่สิบหก ถือว่าคุ้มค่ากับการทดลองขับอย่างแน่นอนชัดเจนว่า Honda รับฟังความคิดเห็นของลูกค้าและสร้างรถที่ตอบโจทย์ความต้องการสมัยใหม่ในขณะเดียวกันก็ยังคงคุณสมบัติที่ทำให้ City เป็นที่ชื่นชอบของผู้ซื้อรถมานานหลายปี นี่คือรีวิวอย่างละเอียดของวันนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Auto World Review สำหรับรีวิวรถเชิงลึกข่าวสารล่าสุดและทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป